สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมูมามทีวีนะคะ อยู่กับพี่เจี๊ยบเช่นเคยแล้ววันนี้เราจะมา reaction เตนิวแต่ไม่ใช่กินกัน เราจะมา reaction เอ่อ challenge ของพี่เจนนี่เนาะเออในฐานะที่เราก็ชอบพี่เจนนี่ด้วย และก็ทุกคนก็สามารถไอ้ทุกคนที่แนะนำมาด้วย มีเพื่อนๆแนะนำมาแล้วก็แปะลิงก์ไว้ให้ด้วยดีจังเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลย แล้ววันนี้เราจะไปดูเนาะมันน่าจะมีสองวิดีโอหรือเปล่าไม่แน่ใจ มันจะมีห้าเกมพิสูจน์มิตรภาพเตนิว เออ เธอจะเป็นยังไง ฉันหาไว้ก่อนแล้วนะ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ทำขออภัยเอ่อ เพื่อนๆที่ยังรอกินกันเนาะ กินกันก็ยังจะทำต่อไปแต่อันนี้แทรก เออ เราแทรกเก่งนะ <laughs> เราแทรกเก่ง เพราะว่าบางทีเราก็อยาก เอ่อนอกจาก moment กิน moment อะไรเงี้ยบ่นๆเราก็อยากมี moment เล่นเกมบ้างสำหรับสองท่านนี้นะ อ่ะโอเคป่ะ เราไปดูก่อนที่จะไปดูเช่นเคยฝากทุกคนกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็คอมเมนต์คุยกันด้วย เออ ชอบไม่ชอบยังไงนะคะ ขอบคุณการคอมเมนต์แนะนำหรือแม้แต่ติเตือนด้วย พี่เจี๊ยบจะพัฒนาไปเรื่อยๆเนาะ ยินดีมากๆเลยค่ะ ไป
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับชวนเล่น challenge นะคะ รายการที่จะชวนเพื่อนพ้องน้องพี่มาเล่นกันแบบมี challenge
วิดังไปนะดังไปนะ
วันนี้นะคะต้องทำหน้าที่เป็นกัปตันเรืออีกแล้ว
ครับ
หยิบเรือพายขึ้นมาพายนะคะ เพราะว่าแขกรับเชิญของเราเป็นคู่จิ้นมาจากซีรีส์ Kiss Me
เย้
โอ้ยนี่นานแล้วนะนานแล้วเนาะเออชินเมียเกนนะ
Again สวัสดีเตนิวค่ะ สวัสดี ตอนนี้ on air อยู่เลยนะคะกับ Kiss Me Again
อืม
โอ้ยนี่นาน
กลับมาอีกแล้วอุ้ยเหมือนจะเป็นคู่จิ้นแบบคู่แรก
and again and again
ๆ นะของค่าย
เฮ้ยตำนานเขาเรียกว่าตำนานดีกว่า
อืมตำนาน
ก็ควรตายไปได้เรามาถ้ามันทำมา
เอา
ไม่ควรต้องกลับมาให้ให้ของมันต้องเสีย
เฮ้ย จริงๆคือคู่แรกอ่ะคู่แอมอาชิใช่แล้วคู่ต่อมาก็คือคู่นิวเตพีทเก้านี่แหละ
อ๋อ เอ
อืมจริงก็เป็นเบอร์
อ
จริงจริงจริงเบอร์สอง
สองเหมือนกันนะ
อ่ะ Kiss Me Again ตอนนี้เป็นซีซั่นสองแล้วใช่ไหม part สองซีซั่นสองซึ่งมันขยายความเยอะขึ้น
เส้นสอง
มันเป็นภาคสองแต่เป็นเล่าเรื่องในอดีต
ของในพีทเก้านะครับของของบลูคิส
แสดงว่าถ้าดูซีซั่นแรกอะ
อ่า
คือรักกันเรียบร้อยแล้ว
รักกันแล้วแต่
รักกันแล้ว
ใช่
อันเนี้ยก่อนที่จะรักกันเหรออุ้ยจริงเหรอก่อนที่จะมีอะไรกันเหรอ
อันนี้คือก่อนก่อนที่จะรักกันใช่ รักกันไม่ใช่ไม่มี
ก็มีแบบความมีสัมพันธ์
เอาเป็นความสัมพันธ์
<laughs>
กันไง
มีความสัมพันธ์
ใช
พิสูจน์
ทางอะไรครับ
่
น่ารักนะเออ
ทางจิตใจ
โอ้โอ้จิ้นนะ เป็นสาววาย
<laughs> เออ
Why I don't have boyfriend
<laughs>
ชงมาแล้วกัน
Why อะซีรีส์
เออทำไม
เรื่อง
ก่อนซีรีส์
ฉันไม่มีแฟน
ซีรีส์ทำไม
มันมันย้อนไปขนาดไหนอะ
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราปิดซับเนาะ
ตอนเข้ามหาลัยแล้วแต่มี flashback ไป
เพราะว่าตอนมัธยมเนี่ย
มันกวนตายคุณ
conflict มันเริ่มตรงนั้นปัญหาความขัดแย้งมันเริ่มตั้งแต่ตอน
เพราะว่าแบบเราก็จะมอง
อ่
มัธยมที่มันมีเรื่อง
อ่านไม่ออกนะแต่มอง
า
ชกต่อยกับเพื่อนเขาไงแล้วพอมาเข้ามหาลัยดันมาอยู่กลุ่มเดียวกันแต่ว่าไม่ได้มีแค่สองคนมีสี่ห้าคน
คือไม่ได้สนิทกันตอนแรกแต่ว่าแบบเขาเห็นว่าเราคอมเมนต์กันเงี้ยไม่ชอบหน้ากันเพื่อนๆในกลุ่มก็เลยเอ้ยไม่เป็นไรอยากให้รักกันอะไรอย่างงี้
อ่า ไม่อ่า อ๋อ ก็ยุยุจนรักกันจริงเลย
เออ
ก็อยากมีเพื่อนแบบนี้เหมือนกันเนาะ
<laughs>
เออแบบเพื่อนเหมือนเพื่อนช่วยหาผัวหาเมียให้อ่ะเอออ่ะกลับมาเจอกันรอบนี้ความสนิทมันก็ต้องมากขึ้น
สนิท
ซึ่งจริงๆแล้วถึงจะแม้จะไม่ได้เล่นซีรีส์ด้วยกันก็สนิทอยู่ดี
ใช่เพราะว่าโต
จริง
ใส่หัวทำไม มันแอบใส่หัว
อ้าว อ้าวกูพูดใช่มันถ่ายหัวเหรอ
สนิทกันแบบ พูดถึงเตก็นึกถึงนิวพูดถึงนิวก็นึกถึงเต
จริงจริงเนาะ
ภายนอกเนี่ยมองเหมือนจะเป็นคนดีสุขุมนุ่มลึกแต่จริงๆแล้วคือคนที่แบบนิสัยไม่ดีเลย
แต่ ก็คือในออฟฟิศแนว
นะดูอ่ะอ่ะ
ใจดี
ก็คือในออฟฟิศเรียกว่า
อ่ะ อ่ะกล้องมันจับติดนะ <laughs> ไม่ใช่วิญญาณนะทำตัวอย่างเงี้ย
ในออฟฟิศเรียกว่า นั่นเองใช่ไหม
ใช่เนี่ย
ชอบอะไร
ใช้ความรุนแรงผม
ยังไงชอบอะไรยังไง
ผมสอนมาหลายครั้งแล้วว่าถึงจะเล่นกล้ามมาจนตัวใหญ่ขนาดเนี้ยไม่ควรจะใช้ความ
อ่า
ใครตัวใหญ่
รุนแรง พอเล่นมีแรงแล้วก็แบบเอาแรงมาใช้ในทางที่ผิดเนี่ย
โอ้ ไม่เอาสมองมาใช้อะไว้กันที่สมองดิ
เอฟ เพราะอีกอย่างหนึ่งเลยคือมันเป็นคนมารยาสาไถ
ยังไง
คือมันสมมติเวลาอยู่ตอนนั้นผู้ใหญ่หรืออะไรต่อแล้วคนอ่ะมันจะเริ่มจากการทำเราก่อนทำแบบแรงๆอย่างเงี้ยแต่ว่ามันจะเช็คตอนที่ผู้ใหญ่ยังไม่มอง
อ่า ไม่มี
แล้วเราอ่ะก็เหมือนดันแบบไม่รู้ตัวพอมันทำปุ๊บเราทำคืนแล้วผู้ใหญ่อ่ะหันมาตรงนั้นพอดีแล้วเต้อย่าเล่นอีกข้อเสียอีก
อ่า อันมาพอดี เฮ้ยมีอีกเหรอ
นี่
อะไรอีกอ่ะอ่ะ
มันขี้งกมากเอาง่ายคือบางทีเราหิวมากเล่นกีฬาด้วยกันจะไปเทอร์มินอลอย่างเงี้ยไม่ยอมนั่งมอเตอร์ไซค์ต้องเดินไป
โอ้ยทำไมอ่ะ
มันสี่ทุ่มกว่ามันจะมีมอเตอร์ไซค์ไหมคิดดูใช้อะไรคิด
บอกรีบๆอย่างเงี้ยจะให้นั่งแท็กซี่
ใช้อะไรคิด
ไม่เอาจะต้องเดินไปอย่างเงี้ย
ไม่พอบอกจะเรียกแท็กซี่ไหมไม่เอาก็ได้ไปเปลืองพูดเองอะเปลือง
ใครพูดเปลืองฉันออกทุกครั้ง
อืม โอ้โหออกทุกครั้ง
แล้วคือชอบใช้
โอ้ย
พูดมาได้
ท่าไม้ตายคือแบบว่าอ่ะงั้นเธอเรียกแกร็บไปก่อนเพราะมันรู้ว่าเราใช้โหมดตัดบัตรเครดิต
<laughs>
มันก็จะใช้วิธีนี้บอกอ่ะ
เออเรารู้กันด้วยนะ
มึงไปโฆษณาเขาทำไมเนี่ย
เดี๋ยวเรียกไปก่อนเดี๋ยว
เออ
ลูกค้ามึงเหรอ
ไม่กำลังระบายมึงนี่แหละอ่ะอ่ะอย่าเพิ่งจะ
ระบาย
<laughs>
ล้อกัน
ทะเลาะกันแล้วหนึ่ง
พูดถึงนักแสดงคนอื่นในซีรีส์บ้างเพราะเรื่องนี้ก็คือนักแสดงพอๆกับตำนานสมเด็จพระนเรศวร
หัวฟูแล้วหนึ่ง <laughs>
หรืออาจจะมากกว่าด้วยซ้ำมีคู่หลักๆเนี่ยสี่คู่แต่ว่ามีคู่จิปาถะมโนสาเล่อีกเยอะ
หรือโอ้โหหกคู่ใช่ปะพี่ก้าว สี่คู่
จิปาถะเออ
มากมาย
มโนสาเล่แปลว่าไง
ครูจิปาถะมาสัน
จิปาถะเบตเตเล็ต คือแบบมีอีกเยอะมาก
<laughs>
มีคู่มาร์ชบน
ใช่มาร์ฝนต้าเหนิงม่อน
อืม
แล้วหนึ่งมอน
อืม
แล้วก็
The Earth
ดีเอิร์ธกับแป้ง
ดีเอิร์ธกับ
แป้ง
โกะ
แบงค์เต่ากับมุก
โกะ
ใช่แล้วก็จะมีแซกๆคือมีไมค์กับเมฆด้วยอ่า
ไมเม่อ่ะเล่นเกมดีกว่าวันนี้เกมพูดเลยว่าเหมาะถึงมึงอ๋อเหมาะกับมึงมาก
เหมาะถึงมึงนะ
เหมาะกับเหมาะกับเธอเหมาะกับเธอ
เออเหมาะกับเธอมากปกติปากดีไหม
ดีแต่ปากเลยแหละ
ใครมึงถือมัน
เตะ เอากู้นี่แหละ จะเอาฮาใช่ไหม
อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวในเกมเดี๋ยวเราก็รู้แน่นะคะว่าใครดีแต่ปากหรือใครปากดีนะคะไปเล่นกันดีกว่ากับเกมปากดีเหลือเกินนะเรา
เออ เธอไฟมันกระพริบนะ
กติกาคือผู้เล่นจะต้องใช้ปากตอบคำถามหรือเอาชนะ challenge ให้ได้คนที่แพ้ในแต่ละเกมจะต้องเสี่ยงเลือกดูดน้ำในกล่องปริศนา
เธอ แอบน่ากลัวนะ
มาและภารกิจแรกของเรานะคะนั่นก็คือ
จงพูดชื่อแบรนด์สินค้าของศิลปินใน จี เอ็ม ที วี ใครช็อต ตอบไม่ได้ก่อนแพ้ภายในห้าวิ
อันนี้คือแข่งกันสามคนเหรอ
ซึ่งอยากจะรู้ว่าเป็นอะไรมันต้องขายเสื้อกันหมด
เพราะว่าเสื้อเป็น
ง่ายไง
ทำง่ายหรือขายง่าย
ปัจจัยปัจจัยสี่
อ๋อคนก็ขายนี่
ใช
ได้
่
หมดหรือยัง
อ่ะ
ก็เกือบ
โอ้โหคนอื่นเขาหมดผลิตใหม่เลย
เอาเดี๋ยว
ก็เกือบเหรอ
เขา pre-order pre-order กันหมดแล้ว
ยังไม่หมดอีกอ่ะพร้อม
มา
no card task
No grass
no grass task
ครับ อ่า Land of something ของออฟ
โอ้ย
คริสของคริสพิรวัตร
รีลีสของไว้
Elizer ของสิงโต
ของใคร อ่าเอแรมของพี่แอมภูริกุลกฤษ
อรรถรสอีสเซอรี่ของคุณยาย
นึกไม่ออกละ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
เอ๊
นึกไม่ออก
วายไฮเอ็นไงไฮเอ็นของอูจูนนะ
<laughs>
และน้ำแก้วแรกนะคะเป็นอะไรไม่รู้แต่อ่านเลือกจากกล่องได้เลย
ที่จริงจำแบรนด์ได้เกือบทุกแบรนด์นั่นแหละแต่ว่าที่ยอมอ่ะคือแบบอยากได้ซีนไง
อ่า อ่ะก็ขอให้มึงได้น้ำกะปิอ่าเลือก
อ
อันนี้
อ่าดูก่อนหนึ่งอันแล้วค่อยเปิด
ี มันมีจริงไหมมันไม่มีหรอกไม่ถึงขนาดนั้นหรอกนะ
ห้าสี่สามสอง action อุ้ยมีประโยชน์จะตายอยากทานเองอ่ะโหย
เออไม่เห็นเหม็นเลย
เฮ้ย
กินแบบเหม็นเขียวเหม็นเขียวอ่ะ
อ่าเอามันเป็น
เออ
เป็นน้ำผักอ่ะ
อืม
เป็นไงเป็นไงไม่เคยกินน้ำใบบัวบกเหรอ
ไม่แต่ปกติกินผักไม่เหม็นเขียวอะเคี้ยวเล่น
ถูกต้องแล้วถูกต้องแล้ว
เออ healthy healthy เบลเพื่อกล้ามมาออกมาเล่นต่อเล่นต่อและ
เออรับคลอโรฟิลไปบ้าง
mission ที่สองคืออะไรคะ
จงพูดชื่อทวนคำซ้ำในหมวดของสัตว์
อุ้ยอุ้ยสัตว์อีเตเก่งด้วยอ่ะมันเก่งเรื่องสัตว์แต่มันโง่เรื่องความจำ
<laughs>
โอ้ลืมกินแปะก๊วย โอ้ยทำไงดีอ่ะกูยังจำ
อ่ะให้เต
มันต้อง
ไม่ได้
เป็นให้นิวเป็นคนเริ่มไป
มันต้องต่อกันใช่ไหม
ตัวเงินตัวทอง
ลุย
ตัวเงินตัวทองนกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธร
โอ้ยฉันจะเอาตัวเงินตัวทองนกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธรนกเต้าเราท้องดำ
โอ้โห
ตัวเงินตัวทองนกเจ้าฟ้าหญิงสิริธรนกแต้วแล้วท้องดำแมวลายหินอ่อน
อ่าตัวเงินตัวทองนกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธรนกแต้วแล้วท้องดำเสือลายหินอ่อนไก่โยโกฮาม่าหางยาว
แมวลายหิน
แมวหลีแฮอ่อน
แพ้ผิดผิดอ่ะผิดแพ้เล
เอาแมวแล้วเหรอ อุ้ย
ย เจน่ามึงสลดมากเลย
กูคิดว่าต้องได้น้ำห่วยๆแน่เลย
เออเรามีเลขอะไรนำโชคไหม
ไม่ไฟ
เลขห้า
เลขห้านำโชค
ฉันน่ะ แล้ว
ห้าสี่
หนึ่งสองสามสี่ห้า
สาม สองแต่ว่าเราไม่เคยได้โชคจากเลขนี้เลยเอาเจ็ด
เอ้ยเจ็ด
ห้า
โอ้ยมีกลิ่นด้วยอ่ะ
ให้เบอร์ชุบ
ลูกมัน
โอ้ยง่ายอ่ะ
เอ้ยน้ำมะเขือเทศเหรอ
ถูกต้อง
เอ้ย
อุดมไปด้วยสารไลโคปีน
เออ
และวิตามินเอ
เออเออ
ย้อนกลับไปดูหน้ามึงตอนที่มึงยืนแพ้อยู่
เออแล้วเราแบบ
แม่ตอนนี้คะโดนไปแล้วคนละหนึ่งเหลืออีกสามเหลืออีก
โดนหนึ่งน้ำ
เออ
สามเลือกเอาว่าใครจะโดนอีกสองหรือหนึ่ง
เอาแล้วก็ต่อ
โดนคนละหนึ่งน้ำแล้วเหรอ
เออคนละหนึ่งน้ำแล้วอ่ะ ยังไม่โดนสักน้ำเลยทั้งชีวิตอ่ะทั้งชีวิตยังไม่โดนสักน้ำเลยอ่ะ
ทนได้สักกี่น้ำเชียว
เหนื่อยนะเออ
โอ๊ย mission มาค่ะ
เกมที่สามชื่อเกมว่าเวทีทอง
อ่ะเริ่มที่เตเพราะว่า
อ่ามา
เตอ่อนสุด
ตั้งใจฟังนะคะหมวดคำที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า
สม พร้อมค่ะ
ซ้ำเติมคนที่ทำผิดพลาดเรียกว่า
สมน้ำหน้า
อุ้ยทำหน้าหน้าเก่งอ่ะ
จะได้หนังสือสอนมารยาทการวางตัวให้คิดดีทำดี
สมบัติผู้ดี
เออ
ไม่รู้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะ
<laughs>
ซีอิ๊วขาวตาเด็ก
สมบูรณ์
เออ
เวลาซื้อของในห้างมักจะมีของแถมมาเรียกว่า
สมรักคุณ
สมเฮ้ยอย่าเพิ่งสมสม
สามหมดสมบัติ
รู้รู้
สมนาคุณ
ไม่ขัดขืน
สมยอม
แต่งงาน
สมรส
<laughs>
รวมหัวกันทำเรื่องชั่วๆเร็วร่วมประเวณีมักใช้กับสัตว์
สมคบคิด
สมเจต
สมเจตกับสัตว์
ก็บอกว่ามันใช้กับสัตว์
ร่วมประเวณี
สมสู่
ถูกต้อง
เฮ้ยกรีดแล้วหนึ่ง
สมหวัง
เอ้ย
เจ้าของร้านชลาชน
สมจากสมจาก
เอ้
ไอ้
ย
ไอ้
เอ้ยกูเหนื่อย
สำนวนจุดจุดจุดกินไก่วัด
สมพาน
มันเก่งอ่ะ
เออเออเออ
ใครได้หมด
ก็เท่ากับมันดิผิดคนละอันเหมือนกันน่ะมันก็ไม่ได้นี่
ใช่ในเวลาในฉันได้ ในเวลาฉันได้เธอกินน้ำไปเลย
ไม่แต่ข้อมัน
สองน้ำแล้วมึง
ก็สรุปฉันได้สี่เตได้สี่นิวได้สามอ่ะมา
อ่ะไปไป
อ้าวแล้วทำไมนิวแพ้
ทำโทษ
ไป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 
อ่ะนิวเลือกกันไหนคะ
นวดนี้นวดนี้นวดนี้
ไม่น่ารักจังเลยยิ้มกว้างจัง
โอ๊ ย
เขินชิบ
นวดนี้
อ่า
มึงไม่ไรเกียรอ่ะ
เฮ้ยแล้วนี่ไอเตเขาชอบเขินจริงไงเขาเขินแบบเสียอาการจริงไม่รู้ว่าเขินเพราะอะไร
พร้อม คือมันไม่น่าจะมันเป็นน้ำดีอ่ะ โอ้ยน้ำมะนาวเหรอ
ไหนลอง test เสียงสิ รู้เสียงดีขึ้นเลย
เนื้อได้แต่โทนไม่ได้
mission ที่สี่คืออะไรคะ
Mission ที่สี่คือเกม Paper Challenge
ฉันเป็นคนเริ่มก่อน อันนี้เกมนี้ก็ห้ามใช้มือเลยนะยืนกันแต่ขาเดียวแล้วใช้ปากงับอย่างเดียว โอเค
พี่เจนี่ อ่าชนะแล้วฉันชนะแล้ว
<laughs>
โอ้ยแต่อยากรู้เวลาจังเลยแต่ว่าเดี๋ยวก่อนดีกว่า
อีเตม อีเตไปเลย
เอาเวลา
มาอีเต
อีเตถอดรองเท้าอ่ะขี้โกงว่ะ
อ่าถ้าพร้อมแล้วจับเวลา
เฮ้ยเมื่อกี้โกงมันเมื่อกี้มันไอ้นี่ก่อนอ่ะ
เอ้ย เอ้ยล่วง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 
จะจะล่วงเอาขาขึ้น
เอ้ยกางเกงติดหรือเปล่า หน้าแดงแล้วอ่ะ
เฮ้ยลุ้น โอ้ยฉันเมื่อยแทนอ้าว
ถือว่าแพ้เลยปะถือว่าแพ้เลย
เออมีคนทำไม่ได้ไม่หมดเวลาเหรอ เออ
เออ
แพ้แล้วเนี่ย
ครึ่งชั่วโมงอ่ะนิวพร้อมไหม ไม่พูดอะไรเลยเหรอเนี่ย
เหนื่อย
ไม่เถียงเหรอ
อ่ะพร้อมแล้วจับเวลา
โอ้ยฉันหัวเราจนน้ำตาไหลละ อุ้ยมันยากนะ สำหรับเอ่อผู้ชายปะเออเอ้ย
นกอะไรว่าหมุนเลยหมุน
อุ้ยเร็วกว่าอยู่ก็เร็วกว่าก็เร็วกว่าแต่อยู่ดี
กูจะกินกูจะกินน้ำกูจะกินน้ำไหนก็ได้กูจะกินอันนี้
กินไปแล้วสรุปคือพี่เจนนี่ทำไปแปดวินาทีนะคะนิวทำไปสิบสี่วินาทีแต่ว่าเตทำไปหนึ่งชั่วโมงห้าสิบสองนาทีค่ะ
อุ้ย
จริงปะ
อ้าวก็เห็นเนี่ย หนึ่งจุดห้าสอง นาทีคนโง
ผม่เลือกแล้ว
คนที่มันพูดว่ามันเก่งแล้วมันก็อวดขึ้นมามันก็คือเวรกรรม
เพราะว่าเพราะอะไรรู้ไหม อยากลองกินอาหารที่มีประโยชน์ดูบ้าง
เออ
งั้นผมจะเลือกอันที่สาม
นี่นะหรือสามนี้อีก
ไม่ใช่อยากกินน้ำเหมือนเขาแล้วนะ
ห้าเสียงสอง action
ทำไมมันกินได้อ่ะ อ
อุ้ยน้ำจิ้มสุกี้
ี
อร่อยออก
เงย
ยังมีอีกยังไม่หมดเลยเนี่ยยังมี
เงยก็ได้กินก็ไม่อยากอยู่ใกล้แล้ว
ไม่ไม่ต้องเอียงแล้วเมื่อกี้ยังไม่ต้องเอียงเลย
มันก็
และ mission สุดท้ายคือ
ไม่ต้องกินให้หมดก็ได้หรอก
Lipstick Challenge กติกาคือให้ทาลิปสติกนะคะ แล้วจูบบนแผ่นกระจกใสโดยให้มีความกว้างของปากบนและล่างมาก
เฮ้ยอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับชาติกำเนิดนะสิ
พี่เจนนี่ต้องเก่งสุดดิ
ทำไม
พี่เจนนี่อมบ่อย
เฮ้ย ไอ
ลูกอมลูกอมลูกอมอ่าเธอเล่นก่อนป่ะเธอทาแล้ว
อ่าได้ก็ได้
It's your turn พี่เจนนี่ถ้าพร้อมแล้ว
แปลว่าอะไร your turn อ่ะ
ก็คือให้เธอ you turn ตรงนี้ โอเคถ้าพร้อมแล้วขอให้พี่เจนนี่เริ่มได้ครับ
อ้าปากสิ
<laughs> ฉันฉันลุ้นนะ วิ เอ็นดูนะ
โอ้ my god
นี่ติดฟันมาก
เจ็ดจุดสอง
โอ้โห
โอเคคนที่สอง
นิว
ให้เตให้อาเตช่วยทาให้หน่อยสิเดี๋ยวไม่เอาเดี๋ยวมันเกินขอบอ่ะ
น่ารักอุ้ยน่ารักจังเลย
เอาเลยนะ
อ่ะ
น่ารักจังเลย โอ้ยลูกโอ้ยกล้องเออ
โอ้ยนิดเดียวเองเอง สูสีอ้าววัดค่ะ
อุ้ย
สูสีเหรอ อ่ะของนิวเดี๋ยวค่อยมาว่ากันดูของเตก่อนดีกว่าอ่ะค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้นิวทาให้
ทำไมทำไมช่วย โอ้ยดู
ทริคในการอ้าปากของเราคืออะไร
T-Rex T-Rex เนี่ยมือแค่นี้อาจจะอ้าได้ไม่เยอะแต่ปากนี่ท่านเท่านี้
อ่า อ่า
เออ
แต่เนี่ยเดี๋ยวของมึงก็จะเล็กด้วย
<laughs>
ยิ้มก่อนยิ้มโชว์ก่อนยิ้มโชว์ก่อนอ้าปากอ้าปาก
เออ
ไม่ให้ไม่ให้แบบศัตรูแบบตื่นตัวตื่นตัว
เออเอออ่ะพร้อมไป
โอ้ my god
มีลากมาด้วยเร็ว
ไฟดับแล้ว
อุ้ย ก็ก็น่าจะอยู่แต่ว่าก็น่าจะหกนิดๆอ่ะวัดค่ะโอ้ยไม่ต้องเป๊ะขนาดนั้นก็ได้มั้งวันนี้โอ้โหใครแพ้รู้ตัวแล้วนะ
อืมพ่อของฉันลืมเว้าลงไง
อ่ะนิวได้ เจ็ดจุดสาม นะครับพี่เจนนี่ เจ็ดจุดสอง ส่วนเต หกจุดแปด
เอ้ย
อย่างที่บอกว่าเกมสุดท้ายมันจะมีความพิเศษตรงที่ผู้ชนะสามารถเลือกน้ำให้กับคนแพ้ได้
อืม
อ่ะนิว
ฉันน่ะเห็นแล้วอันนี้น้ำมะเขือเทศน้ำมะนาวมันธรรมดา
อ่า อ่า
แล้วอันนี้ต้องไม่ธรรมดา
มาเพื่อนเลือกให้แล้วรู้สึกไงบ้าง
มันก็คือสสารสสารหนึ่งอย่างที่เคยกล่าวไป
อ่าอันเดี๋ยวงั้นเอาอันนี้ใช่ไหมงั้นอันอื่นเฉลยก่อนได้ไหมอ่าอันอื่นอันอื่นดูอันอื่น อันนี้อะไร
อุ้ยน้ำแด
น้ำแด
งอุ้ยอันนี้อยากกินนะ
ง นี่อะไรอ่ะ
น้ำกะทิ
โอ้ย
เฮ้ย
ไอ้ต้องแย่สุดแน่เลยอ่ะ
แกน้ำกะทิน้ำแดงน้ำจิ้มสุดยังไม่มีให้เห็นเลยอ่ะ
<laughs> กลัวแล้วนะ
เร็วเร็ว
รสชาติที่เกิดขึ้นน่ะก็คือการปรุงแต่ง
<laughs>
อย่าจับไม่ได้เต
โอ้ยจะยังหัว
อุ้ยนี่คืออะไร
นี่อะไรอ่ะ
โอ้ยแกงจืดเหรอ
ลำไย
อ๋อ
อ๋อก๋วยเตี๋ยว
ไม่เห็นมีอะไรเธอที่ถ่ายมาคืออีเธอที่ถ่ายมาอีเตสุดเลยอ่ะ
เลือดก็มีธาตุเหล็ก
เป็นไงพีทเก้าใครชื่อพีทใครชื่อเก้าวะ เหรอมา
นี่พีทนี่เก้า
เออ พีทเก้าเป็นไง
มาจูบกันหน่อยมา
ว้าย
เฮ้ยเฮ้ยหกหมดหกหมด
อ่ะฝากซีรีส์หน่อย
ครับผมก็ Kiss Me Again นะครับผม
อ่ะ
on air ทุกวันอาทิตย์นะฮะสองทุ่มครึ่งทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ครับ
แล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้นะครับทาง ไลน์ ที วี สี่ทุ่มครึ่งครับ
อ่า
แล้วใครมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืม แฮชแท็ก Kiss Me Again
นอกจาก Kiss Me Again สองคนนี้มีซีรีส์หรือมีอะไรให้ติดตามอยู่บ้าง
ครับ
รถโรงเรียน School Ranger นะครับวันอาทิตย์เหมือนกันเที่ยงตรงทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า เหมือนกันครับผม
อ่ามีอะไรอีก
แล้วก็มีเรื่องที่ขอ นะครับ To be continue นะครับผม เอ้ยแล้วก็มีนี่ด้วยไร้เสน่หาครับผม
อ่า
ช่องไหนก็ไม่รู้กี่โมงไม่รู้เหมือนกันนะบอก
อ่าฝากไว้ก่อน ให้ฝากหมดยกเว้นเสื้อไร้คุณภาพของมึงอะ
แล้วก็เสื้อ no glass ใช้ใส่ได้ไม่มีย้วยครับ
ก็ซื้อหน่อยเถอะเพราะว่าของศิลปินคนอื่นหมดแล้ว
นี่นะขาดขายหมดแล้วไม่ต้องมี
อินสตาแกรมแล้วก็ทวิตเตอร์แล้วก็อะไรกันต่างๆที่มี
ครับผมก็ Instagram นะครับตะวัน underscore v ครับผม T A W A N underscore v
อืม อืม
Twitter เช่นเดียวกันครับ
โอเคอันนิว
ก็ฝากด้วยนะครับกับ Sotus The Memories นะครับผมออกมาเป็น
อ่า
ดี วี ดี แล้วนะครับก็ยังไงติดตามรายละเอียดได้นะครับ
อย่า
ที่เพจ จี เอ็ม เอ็ม ที วีครับผมก็ฝากด้วยซีรีส์ของนิวนะครับ
ถูกต้อง
Wolf ครับผม on
ว้า
เออมีในช่วงอ่าปลายปีนี้เออครับผมฝากด้วยครับอ๋อแล้วก็อย่าลืมนะครับดูด้วยนะครับช่วงนางฟ้าหน้าร้านนะครับ
ในทีมเกิร์ล
ในทีมเกิร์ลใช่
เอ อ
ไอ จี ด้วยครับผม N E W W I E E New V นะครับ Twitter ก็เหมือน
อ่ะ
นิวีเออชอบน
กันครับ N E W W I E E ครับผม
โอเค ขอบคุณทั้งสองคนนะ
ะนิวี
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะอ่ะกลับมาพบกับรายการชวนเล่น challenge นะคะ รายการที่จะชวนเพื่อนพ้องน้องพี่มาเล่นกันแบบมี challenge เจอกันได้ใหม่ทุกวันหวยออกไปแล้ว สวัสดีค่ะ
<laughs> วันหวยออก <laughs> เออฉันชอบนะเออ โอเคทุกคนจบไปแล้วสำหรับห้าสำหรับห้า mission เนาะห้าเกมพิสูจน์ สำหรับสองคนนี้น่ารักเอ็นดูเอ็นดูความแกล้งกันเอ็นดูความเถียงกันเอ็นดูหยุ่มกันหยุ่มกันในที่นี้คือ มันเป็นธรรมชาติมากในในมุมของที่จะมองเข้าไปก็คือเด็กผู้ชายเลยอะ ที่เป็นเด็กผู้ชายจริงๆอะมันมากกว่ามันมากกว่าการที่เราจะมานั่งร่วมงานกันแล้วก็ เอ่อ ทำให้เราจิ้นอะ มันแกล้งกันจริงอะแล้วมันตีกันจริงด้วย <laughs> ซึ่งเราเรามองเข้าไปเออสองคนนี้มัน เนี่ยเพื่อนสีเพื่อนสีจริงๆทำให้เรารู้สึกว่าสองคนนี้ซีกันจริงๆอะไรเงี้ยเออน่ารักน่ารักเนาะ ส่วนคอมเมนต์อย่างอื่นก็ไม่มีนอกจากเอ็นดูเขาทั้งคู่แล้วก็ แอบหลงรัก ตอนแรกเราแอบโดนเต ตกในรายการอาหารซึ่งเออเตจะพูดเก่งพูดน่ารักชอบเวลาเขาพูดชอบฟังแต่หลังๆเราเริ่มโดนนิวตก ด้วยความเกาหลีเกาใจความน่าหล่อความน่ารักความยิ้ม ความมีเสน่ห์บางอย่างที่เราไม่สามารถที่จะพูดออกมาได้อะนึกออกปะแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบอุ๊ยน้องน่ารักจังเลยอะไรเงี้ยเวลาน้องออนเออน้องออนพี่น้องออนใครก็ตามอะไรเงี้ยอืมน่ารักโอเคแค่นี้คอมเมนต์ไว้แค่นี้เพราะคลิปมันจะยาวนี่ก็จะยาวมากแล้ว ฝากทุกคนด้วยใครคิดเห็นยังไงหรือว่ามี อะไรที่สามารถแทรกมาก็สามารถแนะนำพี่เจี๊ยบได้ด้วยอันนี้มันน่าจะนานแล้วตั้งแต่สมัยเขามีซีรีส์ด้วยกันนู่นเนาะตั้งแต่สมัยพี่เจี๊ยบยังไม่รู้เขาเลยอ่ะยังไม่รู้จักเขาเลยอ่ะโอเคมาเออทุกคนขอบคุณมากๆด้วยที่แนะนำมานะคะ สำหรับวันนี้พี่เจี๊ยบลาไปก่อนบ๊ายบาย